อาวิววันนี้มาร่วมเขาเรียกว่ามาร่วมงานสายยีน
ใช่
เออเป็นไงบ้างคะ
ดีใจมากเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนชอบยีนอยู่แล้ว ถ้าใครเห็นวิวไปไหนที่ไหนก็จะใส่แต่ยีน
เออ
ก็รู้สึกแบบดีใจมากที่แบบได้ได้ได้มาร่วมงานยีน
ต้องบอกว่าความคลาสสิกของยีนมันยังไงบ้างมันทุกยุคทุกสมัยมันก็คือต้องมียีนอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ซึ่งตอนนี้สิ่งที่ชอบจะเป็น baggy jeans ที่เขาใส่กัน แล้วก็ตอนนี้กำลังแอบชอบทรงขาม้า
อ่ากลับมาฮิตแล้ว
ที่วิน ใช่เหมือนช่วงนี้วินเทจกำลังกลับมา
ก็คือ
ใช่ใช่ใช่เราสามารถจะเป็นทางการก็ได้หรือจะไปทางวินเทจแฟชั่นติสเลย
เออส่วน ไลฟ์สไตล์ส่วนตัวแล้วกับยีนอะไรเงี้ยเราเรา
ใช่
mix ยังไงบ้างส่วนตัวแล้ว
ถ้าส่วนตัวจะชอบใส่เอวต่ำ baggy ใช่ไหมคะแล้วก็ baggy jeans ใช่แล้วก็จะเป็นเสื้อกล้าม
อ่า
โอ้เซ็กซี่นะ
ออกแนวสปอร์ตนิด
ใช่วันนี้ก็จะเห็นเรียบร้อยนิดหน่อย
ๆเออค่ะต้องบอกว่าวันนี้แล้วก็วันนี้ในงานมันมีหลายหลากหลายคอลเลคชันหลายอะไรอย่างเงี้ยอยากเอออยากให้ฝากเชิญชวนหรืออะไรอย่างเงี้ยเออเข้า
หนูมาเป็นตัวแทนของอะไรครับ
มาแบรนด์วารา
แบรนด์อะไรบ้าง
สวยเนาะอยากได้
ค่ะ ใช่
ถอดไหมพี่เร็ว
แบบว่าตั้งแต่เดินมามีแต่คนชมว่ากางเกงสวยนะคะ
เออหนูก็สวยค่ะ
อยากจะเห็นว่าเออ
เออก็สวยจริง
ตัวตัวนี้สวย
ใช่เพราะมันมีความแบบว่าเคลอะเคลอะ
ๆมันเข้ากับสไตล์หนูเลยเนาะเออ
แล้วทรงเขาสวยมากพอเขาเป็นอย่างนี้
ซึ่งโดยปกติคือคือเป็นคนที่แต่งตัวแล้วต้องมียีนตลอด
เออ
ใช่ต้องแล้วต้องเป็นคนใส่ทรงนี้ด้วยเพราะว่าจริงๆเป็นคนขาเล็กเกินไป
อ่ะจบละ
อ๋อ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 
ไม่เหมาะกับเรา
อันนี้ไม่ได้ไม่บอกอะไร
เราขาใหญ่
คือมันแบบว่า
อันนี้พี่พี่ไม่ได้ละพี่ใส่ไม่ได้ละ
พอมันเล็กเกินไปเราจะแบบไม่ค่อยมั่นใจเวลาใส่รัดรูป
อ๋อ
ใช่ใช่
กลัวมันจะเล็กเกินอีก
เออรับได้นะ
ก็เดินไปแล้วคนจะบอกว่าขาจะหักอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
เออ
เราจะไม่มั่นใจ
เออแต่อันนี้ก็ดูแบบว่าดู
มันก็ดูเป็นแบบแบรนด์แบรนด์ ภาษาอ่ะ
ฝากแล้วกัน
อยากให้วิวฝากหน่อยสำหรับงานนี้ใครรักยีนหรือยังไงหรือว่า
ได้
<laughs> สไตล์แบบเรา
ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบยีนนะคะงานนี้รวบรวมยีนให้ทุกคนแบบว่าหลายแบรนด์ในที่เดียวแล้วแบบว่าอยากให้ทุกคนได้มาลองใส่เพราะว่า ด้วยรูปร่างรูปทรงเราไม่เหมือนกันเนาะก็อยากจะให้มาแบบใส่กับตัวจะได้รู้ไปเลยว่าอะไรเหมาะกับเรา
เอาถามเรื่องซีรีส์นิดนึง
ซีรีส์ใช่
อ่า Girl Through เป็นไงบ้างคะ
Girl Rules ตอนนี้กำลังถ่ายทำค่ะก็กำลัง อยู่ในช่วง อ่านบทด้วยเพราะว่าบทกำลังใกล้จะครบทั้งหมดแล้วก็ สนุกแน่นอน แซ่บแน่นอนหลังจากที่อ่านแล้วแล้วก็ คิดว่าถ้าได้ปล่อยออกไปคิดว่าทุกคนจะชื่นชอบแน่นอน
ส่วนใหญ่มันท้าทายอะไร
ก็ฝากด้วยนะคะ
สำหรับเราอะเรื่องเนี้ย
ท้าทายหรอ เป็นหกคนที่ character ไม่เหมือนกัน แต่มาอยู่รวมกัน แต่ว่าเป็น character ที่ไม่เหมือนแต่ว่ามันมีความเข้ากัน ใช่แล้วมันก็จะมีความแบบว่า อันนี้ไม่รู้จะพูดได้ไหมแต่ว่าทุกคนน่าจะเห็นใน teaser แล้วที่มันเราก็จะมีแบบไปพบเจอคนนู้นคนนี้ที่ไม่ใช่แบบคู่ของเรา
ซึ่งตอนแรกที่เราต้องมารวมตัวกัน แวบแรกวิวรู้สึกไงโอ้โหฉันต้องไปปะทะกันแบบนี้เลยเหรอ
ตื่นเต้นตื่นเต้นอย่างแรกคือตื่นเต้นที่ได้ร่วมงานกับพี่น้ำตาล เพราะว่าแบบส่วนตัวอยากแสดงร่วมกับพี่น้ำตาลมาอยู่แล้วใช่แล้วก็
อ่าปะทะอารมณ์ตรงนี้
ใช่ แล้วก็กับพี่ฟิล์มก็เคยร่วมงานมาอยู่แล้วก็แบบชอบมากๆที่จะได้ร่วมงานกับพี่ฟิล์มอีกครั้งกับพี่มิวพี่เลิฟก็ร่วมงานกันมาอยู่แล้ว ก็แบบได้ร่วมงานกันต่อไป แล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่จะได้ทำงานกับน้องมิมแบบเต็มตัวใช่
คือคนสุดท้ายนี่มันมีประเด็นเนาะดูดูอ่ะ
ประเด็นอะไรคะ
<laughs> ทำไมถึงแบบรู้สึกว่าอยากที่จะแบบเอ้ยทำงานกับเขาอย่างเต็มตัว
เพราะว่าเรื่องนี้มันแบบรู้สึกว่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้เราได้สนิทกันแบบใกล้ชิดเลย
เลยเหรอ
ใช่
เลยเหรอ
มันจะได้แบบทำงานกันแบบอย่างง่าย ๆเลยถ้าแบบเปิดด้วยเรื่อง
อ่า
Girl Rules
เออแล้วพอตอนนี้คือใกล้ชิดมากไหม
ต้อง <laughs>
อะไร ให้โต ไม่ต้องเขินลูก
ใกล้ชิดพอประมาณ
อ่า
ใช่
ถือว่าเรารับน้องเขาได้ดี
จำน้องได้ดีค่ะ
มีมีไม่ถึงขนาดที่แบบเอ้ย say bye ละไม่ไหวละโดนพี่วิวรับน้องเยอะ
ไม่นะเพราะว่าทุกคนแบบว่า คือทุกคนพร้อมที่จะสอนงานเหมือนแบบวิวมิมไปเป็นคู่ฝึกงานในแบบพี่มิวพี่เลิฟพี่น้ำตาลพี่ฟิล์มใช่
อืมบอกไปเลยว่าเราดูแลเขาดีเขาไม่ได้นี่เลย
ใช่เราได้เขาดีอยู่แล้ว
เออมั่นใจมากเลยดูเออโอเคค่ะขอบคุณค่
โอเคคร
ขอบคุณ
ะ
ับ
ค่ะ
พี่วิวเดี๋ยวมอง